เขาช้างน้อย
ของพี่สามสิบบาทค่ะ
ก็วันที่เรามาทางอุทยานก็ให้เข้าฟรี เราก็จะเสียแค่ค่ากางเต็นท์นะครับ แล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่นำทาง สามร้อยเก้าสิบ บวกประกัน สิบ บาทเป็น สี่ร้อย ครับ ทริปนี้เราก็จะอยู่ประมาณคนละ สี่ร้อยสามสิบ บาท จากปกติก็จะประมาณคนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ค่าเข้าแล้วก็ค่าจอดรถยนต์ครับ เข้ามาก็เจอเลยครับ พนักงานต้อนรับครับ น้องมะนาว ดาราดังอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับ น้องรับแขกอยู่ที่หน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ
ขอเดี๋ยวลำดับที่เท่าไหร่คะ
สี่สิบเอ็ดกับห้าสิบเอ็ดค่ะ
สี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งพรุ่งนี้เช้าเอาลมออกนะคะม้วนรัดปักถุงให้แน่นแล้วนำไปทิ้งหลังห้องน้ำที่เป็นหลุมสำหรับ
พี่เก็บไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้เขาขอดู
ทิ้งสิ่งปฏิกูลนะคะ โอเคนะ มีค่าเจ้าหน้าที่นำทางสื่อความหมายคนละสามร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ถ้าเอาประกันด้วยก็เพิ่มอีกคนละสิบบาท ถ้าเอาด้วยก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะไปแล้ว
เอาป้าไปก่อนไอ้เมื่อปีก่อนป้าไปก่อนทีนี้จะเปิดดู
ใช่
เขาเปิดก่อนเราดู
ลำคองูก็ไปหลังจากที่
เราปิดแล้ว
ที่นี่ปิด
ลำคองูสนุกไหมคะ
สนุก
ป้าหนูขออันนี้
ถ้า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 
นู่นนู่นเอาปากกาด้วยก็ดีนะ
ถ้าฝนตกสักหนึ่งหนึ่งรอบไม่เป็นไร แต่ถ้าฝนตกในผืนแผ่นดินสักสามรอบเนี่ยเริ่มไม่สนุกแล้ว
อ้าว กลายเป็นอ้าวไปไหนแล้วเนี่ยไหลเอาละไม่ต้องน้อยใจนะคนละวันคนละวัน
ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเลขของผมก็ถูก สาม ครับ เสร็จจากลงทะเบียนนะครับ เราก็ไปพักกันที่บ้านอีต่องนะครับ หนึ่งคืนนะครับ ตอนเช้าเราก็ไปที่จุดรวมพลนะครับ ลงทะเบียนอีกครั้งนะครับผม แล้วก็เริ่มเดินกันเลยครับผม ครับสำคัญมากนะครับ เรื่องน้ำดื่มนะครับ เราควรจะบริหารจัดการให้ดีนะครับ เพราะว่าเขาช้างเผือกนี่ไม่มีจุดกรอกน้ำหรือว่าน้ำขายนะครับ ด้านบนนะครับ จะมีก็แต่โค้กที่ลูกหาบจะหาไปขายคนละห้าสิบบาทครับผม
ดมยาหม่องอะไรเงี้ยต้องมีนะคะ
ห้าสิบเอ็ด
เสร็จแล้วก็ไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ตรงสามแยกนะคะ
ผมว่า
ตรงนั้น
ชื่อตรงเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราแสดงบัตรประชาชนกับตั๋วหนึ่งใบเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปรวมครับ แล้วก็ปล่อยตัว ครับจากจุดรวมพลนะครับ เริ่มเดินมาทางด้านหลังของหมู่บ้านนะครับ ก็ก็จะพบทางเข้าทางไปเขาช้างเผือกนะครับ ก็เดิน ลัดลัดไปอีกประมาณ หนึ่งกิโลได้ครับผม เราก็จะไปเจอกับ จุดรายงานการรายงานตัวนะครับ เราจะต้องไปรายงานตัวกับ เจ้าหน้าที่อีกครั้งนะครับ เพื่อถ่ายรูปรวมก่อนเดินขึ้นนะครับผม
ขอรวมหน้าป้ายนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปส่งงานสักครู่ครับ
ไม่เป็นไรครับมืดหน่อยถ่ายไปเลยครับ เดี๋ยวค่อยไปปรับเอา
ครับหลังจากที่ปล่อยตัวไม่นานนะครับ เราก็เดินมา ในป่านะครับ ก็จะมีต้นไม้เตี้ยๆนะครับ ต้นไม้ไม่สูงนะครับ อยู่ชายเขานะครับ เดินไม่นานนะครับ ก็จะถึงหลักกิโลเมตรที่ สองจุดห้า ครับ แล้วเราก็เดินไปกันต่อครับ ทางนะครับค่อนข้างเดินง่ายนะครับ ที่นี่คิดว่าเดินง่ายกว่าภูสอยดาว แล้วก็ สันนอกวัวด้วยครับ ไม่ถึงชั่วโมง จะมาถึงกิโลเมตรที่ สองจุดห้า ครับ ถือว่าเดินง่ายกว่า สันนอกวัวครับ สันนอกวัวยากกว่าเยอะ เขาช้างเผือกน่าจะไปยากตรงสัน คมมีดครับ ทางที่จะลงเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ มันเป็นไงครับ เหนื่อยไหม จิบจ้อย เหมือนเดินอยู่เนินมรณะที่ภูสอยดาว แต่ว่าไม่ชันเท่าเนินมรณะ ต้น ซ่าน ฮะ ต้นซ่านเนี่ยนะ ครับเส้นทางของเขาช้างเผือกนะครับ ก็ เราจะเห็นมุม สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับผม รอบตัวเราเลย ด้วยที่ว่า ภูมิประเทศของเขาช้างเผือกนะครับ เป็นต้นหญ้าเตี้ยๆครับ อากาศร้อน แต่ก็ดีของต้นหญ้าเตี้ยก็คือเราจะได้เห็นวิวมากยิ่งขึ้นครับ นี่ยัง สี่จุดห้ากิโล นู่น ครับแต่ละจุดนะครับที่มีมุมให้ถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีป้ายนะครับ อย่างนี้ก็เป็นหุบกะเหรี่ยงนะครับ ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเขาช้างเผือกนะครับ ที่มองลงไปและเห็นทิวเขา เรียงเรียงเรียงต่อกัน กว้างสุดลูกหูลูกตามากเลยครับ ไม่ไกลนี่นะ เนี่ยห้าโลแล้ว เดินง่ายแล้ววันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ร้อนแหละ เออเดินเรื่อยๆ แต่ว่ามันติดตรงใน หญ้าเนี่ยแหละ มันคมนะ มาต้องใส่แขนยาว ขายาวจะดี ชะนี เขาช้างเผือก เขาชะมด มันเป็นแบบ เป็นแบบวิว เดินลัด เลียดเขาไปอะ เห็นแล้วนู่น เขาช้างเผือก กิโลเมตรที่ ห้า จุดห้า เราเลย กิโลเมตรที่ ห้าจุดห้า มาก็จะถึงดงไผ่ครับ ที่นี่มีแค่นั่ง ไปครับ ไปกันต่อครับ อ้อ ตรงดงไผ่นะครับ มี ห้องน้ำด้วยนะครับ มีห้องน้ำให้ ใช้บริการ ได้นะครับ เป็นห้องน้ำแบบเดียวกับด้านบนนะครับ ก็คือเราขับถ่ายใส่ ถุงที่ทางอุทยานให้มานะครับ แล้วก็ทิ้งในหลุม ด้านล่างครับ มี ห้องน้ำ แล้วก็จะมาทิ้ง ใส่หลุมด้านหลัง กิโลเมตรที่หก ไปกันต่อ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยมาก
เออเขาช้างน้อย <laughs> สูงเลยอะข้างหลังอะ เขาช้างน้อย เขาช้างน้อย เชือก นู้น ข้ามไปอีกสองลูก ถึงจะถึงลานกลางเต็นท์ครับ ซ้ายขวาผา ขวาก็เหว พี่ขึ้นไปได้ยังไง โอ้โห ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เป็นไงบ้างครับ
บ่ไหวบ่ไหว
ถ้าแม่รู้ทำไง ด่าตายเนี่ย เดินมาสักพักหนึ่งเลยเขา ช้างน้อยมันก็จะเห็น ลานฮอ ระวังอันนี้ด้วยนะครับ
ไม้สวยจัง
เดินมาตั้งไกล เพิ่งได้ครึ่งกิโล จริงๆกระเป๋าไม่ได้หนักหรอกนะ หนักเสบียง
ต้องเดินลงยังไงวะ
อืมถอยหลังลง เห็นลานกลางเต็นท์แล้วลำลีลำไร อยู่ทางนู้น เล็กๆดิ และแล้วเราก็มาถึง ภูเขาลูกสุดท้ายก่อนถึงลานกลางเต็นท์นะครับ เขาลูกช้าง สวยมาก ซ้ายก็ผา ขวาก็เหว โอ้สวยมาก โอ้สวย สวยที่สุดแล้วก็อันตรายที่สุดแล้ว หืม ใช่
ฮะ
ใช่
ว่าแล้วทำไมลูกค้าเขาลงทาง
ถึงแล้ว ด้านบนมีห้องน้ำให้สามห้อง ทำใหม่ สองห้องสี่ห้อง
ได้นะครับ การเดินขึ้นไปนะครับ ไม่ยากไม่ง่าย ถ้าไม่ประมาท หนึ่งครับห้ามประมาทนะครับ ฟังคำเตือนเจ้าหน้าที่นะครับ อย่างเคร่งครัด อันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะครับ มีนักท่องเที่ยวประสบภัยมาแล้ว เจ้าหน้าที่ตัวเองด้วยกันก็ยังมี ห้ามนะครับ ต้องฟังเจ้าหน้าที่เท่านั้น ในข้อหนึ่งนะครับ ใครกลัวความสูง แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วย นะครับตรงสันคมมีดนะครับอันตรายห้ามหยอกล้อ ข้อที่สองนะครับเวลาขึ้นปกติแล้วอ่ะขึ้นตอนบ่ายสามแต่ผมเลทให้เพราะอากาศมันร้อนถ้าพี่ขึ้นไปอาจจะเป็นลมได้หรืออาจจะเป็นตะคริว อ่างคันนะครับ ข้อที่สามนะครับแต่งกายให้เหมาะสมรัดกุม หมายถึงนะครับ อ่าผู้ชายไม่เท่าไหร่ผู้หญิง เวลาพี่ขาลงสันคมมีดส่วนใหญ่กางเกงรัดรูปหรือกางเกงอะไรต่างๆ พี่จะเอาก้นถูกับหิน มันอาจจะขาดได้ นะครับแล้วคราวนี้อาจจะมีเพื่อนคนอื่นก็เห็นของของของเรา นะครับ เสื้อกล้ามเสื้ออะไรนะครับตอนนี้ใครอยากเปลี่ยนสีผิวสามารถใส่เสื้อกล้ามได้ แต่ผมไม่แนะนำครับเดี๋ยวจะดำ นะครับ ห้ามกระทำการใดๆนะครับเช่นหยอกล้อ หยอกล้อกันนะครับ กระโดด คอนเทนต์ไอคอนเทนต์ประเภทกระโดดแนะนำห้ามกระโดดนะครับ ถ้าคุณกระโดด ผมต้องแบกพวกพี่ลงมา และต้องพาพวกพี่กลับในวันนี้ นะครับ ข้อสี่นี่ห้ามเลยหยอกล้อนะครับ ข้อที่ห้าครับถ่ายภาพที่ควรจะยืนในที่ที่มั่นคง บางคนจับโทรศัพท์แล้วหมุนรอบตัว มีมาแล้วครับหมุนปุ๊บเกือบตก อ่า เก็บของอุปกรณ์ของมีค่าที่ผมบอกนะครับเตือนแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ของมีค่าทุกอย่างนะครับโทรศัพท์ ตังกล้อง กระเป๋าตัง ติดขึ้นไปด้วยครับเพราะว่าคนที่อยู่ข้างล่างเราไม่สามารถไว้ใจใครได้ ครับเข้าใจนะครับ ใครไม่เข้าใจยกมือขึ้นใครไม่ได้ยินยกมือนะครับ โอเคครับพร้อมมันยังครับ พร้อมแล้วครับเจอเลยครับ
ระหว่างทางเดินขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ สองข้างทาง เป็นเหวทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีทางเดินให้ เดินอยู่ไม่มากนะครับ แต่ที่เขาช้างเผือกนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากเลยครับ มีการดูแลนักท่องเที่ยวตลอดครับผม การขึ้นสันคมมีดนะครับ ปีนี้นะครับ ก็มีสาย safety ให้นักท่องเที่ยวแล้ว เรื่องความปลอดภัยผมถือว่าโอเคเลยครับ ปีนี้
ขาฉันสั้นขนาดนี้ฉันจะลงไปได้ไหมเนี่ย
พี่มองผมเนี่ย พี่มองผมพี่จะเห็นทาง
<laughs> เบรกติด
ครับยอดเขาช้างเผือกจริงๆนะครับนะครับ อยู่ด้านบนครับ เราต้องเดินไปประมาณ สามร้อย เมตรน่าจะได้ครับ จากจุดที่เรายืน ก็ระหว่างทางก็มีเชือกให้ไต่กันขึ้นนะครับ ทางชันครับ แต่ว่ามีเชือกจับก็ พอเดินได้อยู่ครับ เดินง่ายครับผม มีฝุ่นเล็กน้อย แต่ก็ระมัดระวังครับ ไม่ประมาท จะดีที่สุดครับผม
คุณวันนี้ครับ คุณประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
ครับพอเราถึงยอดเขานะครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็จะให้เรานะครับ ถ่ายรูปอยู่ด้านบนนะครับ ประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะ ทยอยเรียกนะครับนักท่องเที่ยวลงนะครับ ครับวันที่เราไปนะครับ ลมแรงมากนะครับกลางคืนนะครับ ใครที่ไปครับแนะนำนะครับ ให้กางเต็นท์ติดชายหญ้าเลยนะครับหญ้าจะกันลมให้ เราได้ดีเลยนะครับผม อันนี้ใครที่จะไปนะครับ เตรียมความพร้อมร่างกายไป ให้ดีๆนะครับ อย่างที่สำคัญนะครับกำลังใจนะครับ ขึ้นสันคมมีดสำคัญมากครับ สวัสดีครับ